นี่นะครับ ครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Power Bank นะครับ FrankTech อ่า พี เอส แปด เอส เอ นะครับ Fast Charger นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่อ่าเป็น Power Bank สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จแท็บเล็ตนะครับ ที่เป็นต่างจากแบตเตอรี่อ่า Power Bank ของตลาดทั่วไปคือตัวนี้มันจะเป็น Power Bank ที่สามารถชาร์จเร็วหรือว่า Fast Charger นะครับกำลังออกก็อยู่ที่รวมสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ สมมุติว่าใช้ iPhone สอง เครื่องใช่ไหมครับ ชาร์จ iPhone สอง เครื่องเนี่ย ไฟมันจะออกที่ สิบเอ็ด วัตต์นะครับ อ่า ก็คือถ้าชาร์จใช้ ยู เอส บี เนี่ย มันจะออกที่ สิบ สิบ วัตต์ แต่ถ้าชาร์จ อ่า Type C อ่า มันจะออกที่ สิบห้าถึงสิบแปด วัตต์ ก็คือมันชาร์จเร็วอะครับ ก็คือชาร์จ ชาร์จเร็วคือ Fast Charge Flash Charge คือการชาร์จที่เรียกว่าการชาร์จที่ชาร์จอย่างรวดเร็วทำให้แบตเตอรี่เต็มอย่างรวดเร็วแบบปุ๊บแบบชาร์จหนึ่งประมาณ สิบแปด นาทีเต็ม แต่ถ้าใช้ power bank ตามท้องตลาดมันจะชาร์จอ่าช้านะครับกำลังไฟมันก็จะบอกว่าเป็นกำลังแอมป์นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างจะมีช่อง ยู เอส บี A ช่อง ยู เอส บี B นะครับ บี เอ บี บี ก็คือมีช่อง ยู เอส บี สอง ช่องนะครับสำหรับชาร์จ ตรงนี้ Type C นะครับ ตรงนี้ Lightning นะครับ Type C มันจะชาร์จชาร์จไวมากนะครับ ก็จุดเปิดเปิดแบตเตอรี่ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกมันจะบอกแอมป์แล้วก็มันจะบอกโวลต์นะครับโวลต์คูณแอมป์เท่ากับ P คูณ V นะครับ P คูณ V ก็จะเท่ากับอ่าวัตต์กำลังกำลังการชาร์จนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูการชาร์จกันว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับ ลักษณะของตัวมันคือสเปคมันก็จะบอกตามนี้นะครับของ FrankTech นะครับอ่าสเปคจะบอกคืออ่าคือบอกคือถ้า input นะครับเนี่ยถ้า input ถ้า input micro input ไฟเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สามารถชาร์จไฟได้ทั้ง ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ และ สิบสอง โวลต์นะครับถ้า in อ่าค่า input เนี่ยมันจะออกตามนี้ ถ้าค่า output ของพอร์ตนะครับพอร์ต Type C นะครับพอร์ต Type C เนี่ยพอร์ต Type C นะครับพอร์ต Type C ของมันคือจะออกที่ ห้า โวลต์อ่า ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ คือ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า วัตต์นะครับ ออก Type C อ่ะ เก้า คูณ สอง คือถ้าชาร์จ เก้า โวลต์ ตัวนี้มันจะสามารถชาร์จ เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ มันจะบอก เก้า โวลต์ สองจุดสอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ยู เอส บี มันก็จะบอกว่า ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ อ่า V คูณ อ่า ถ้ ห้าโวลต์สามแอมป์ก็คืออ๋อ ห้าคูณสาม สิบห้า สิบห้า วัตต์นะครับ สูงสุดชาร์จ พี ดี ได้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เป็นการชาร์จไวนะครับ เป็นการชาร์จไว เป็นการชาร์จไวนะครับ ตรงนี้ อ่า เป็นการชาร์จไว อ่า พอชาร์จไวปุ๊บใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับ สมมุติว่าผมเสียบพอร์ต ยู เอส บี พอร์ตนี้นะครับ อ่า พอร์ต ยู เอส บี ผมเสียบชาร์จ iPhone สอง สองด้านนะครับ สองเครื่องพร้อมกันนะครับ ถ้าเครื่องแรก อ่า ผมเสียบเครื่องแรกนะครับ เครื่องแรกไฟออกเท่าไหร่นะครับ ปุ๊บ เนี่ย ไฟเข้านะครับ อ่า มันจะคำนวณให้นะครับ เห็นไหม มันจะคำนวณให้ อ่า คำนวณให้ใช่ไหม เนี่ย มันอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ ห้าจุดหนึ่ง อ่า เราก็คูณไปครับ P คูณ V สองจุดห้า คูณ ห้าจุดหนึ่ง เท่ากับ สิบสอง จุด อ่า สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ สิบสองจุดห้า โวลต์ ปุ๊บ อ่ะ มาดู ดูกันดีๆ นะครับ เอาใหม่ เนี่ย เนี่ย สายชาร์จมันจะบอกว่าขึ้นเท่าไหร่ เห็นไหม เนี่ย เก้า โวลต์ สิบ โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์ นะครับ สิบเอ็ด โวลต์ เห็นไหม สิบเอ็ด โวลต์ ไฟมันจะเข้า สิบเอ็ด โวลต์ อ่า ตัวหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์ ไอ้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วัตต์ ตัวนี้มันจะบอกเป็นวัตต์ หน่วยเป็นวัตต์นะครับ หน่วยเป็นวัตต์ อ่า ถ้าสมมุติว่าผมชาร์จอีกเครื่องนึง อ่า ชาร์จอีกเครื่องนึง ตัวนี้เป็น Fast Charger นะครับ Fast Charger ปุ๊บ เสียบ ปุ๊บ เนี่ย ขึ้นละ เห็นไหม พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ อ่า Fast Charger มันจะรวมเท่าไหร่นะครับ ไฟมันจะมาเท่าไหร่ อ่า อ่า ขึ้นแล้วครับ ห้าจุดหนึ่ง อ่า ห้า ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ คูณ สามจุดสอง อ่า ประมาณ สิบหก อ่า มันก็จะแบ่งเป็นประมาณ สิบหก เพราะตัวนี้เป็น iPhone เครื่องเล็กนะครับ เป็น iPhone iPhone รุ่น หก เอส แบตเตอรี่มันก็จะนั้นนะครับ อ่า สามจุดเจ็ด สามจุดหก มันจะเป็น fast charge นะครับ ถ้า Type C มันจะเยอะกว่านี้นะครับ อ่า ชาร์จ Type C นะครับ โอเค ก็สายท่านดูประมาณนี้นะครับ
ใครอยากกินอะไรบ้าง
ตอนนี้ผมชาร์จนะครับ มันจะแตกต่างจาก Power Bank ธรรมดายังไงนะครับ ตัว FrankTech พี บี เอส เก้า นะครับ ตัวนี้คือตอนนี้ผมชาร์จ อ่า เรียกว่าชาร์จ ชาร์จประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ชาร์จประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งสามสิบนาทีเนี่ย เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ อ่า มันเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย เหลือ เก้าสิบ ก็คือตอนนี้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค มาทดสอบว่ามันชาร์จเร็วมากเลยนะครับ แค่ สามสิบ นาทีขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมจะวัดความแตกต่างระหว่าง Power Bank ธรรมดานะครับ ว่ามันชาร์จออกกี่วัตต์นะครับ ผมใช้ Power Bank ธรรมดานะครับ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันแล้วผมจะมาใช้ตัวนี้ อ่า มันขึ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดปุ๊บ เนี่ย อ่า ชาร์จ อ่า ขึ้นเท่าไหร่ มันจะขึ้นอยู่ที่ สี่ วัตต์นะครับ อยู่ที่ สี่ วัตต์ เห็นไหม เห็นไหม สี่ วัตต์ ห้า วัตต์ สี่ห้า วัตต์นะครับ แต่พอมาใช้กับตัวนี้ Power Bank FrankTech Fast Charge มันขึ้นอยู่เท่าไหร่ อ่ะ ดูกันเลยครับ อ่ะ ตอนนี้แบตมันจะเต็ม มันจะอยู่ที่ สามจุดแปด วัตต์นะครับ ห้า วัตต์นะครับ อ่ะ ความแตกต่างของมันคือ สิบเอ็ด วัตต์กับ ห้า วัตต์นะครับ